ตำนานเทพกู้จักรวาล ตอนที่ 1 อย่าออกไปข้างนอกยามฟ้ามืด อย่าออกไปข้างนอกยามฟ้ามืด เป็นวลีที่บอกเล่าต่อกันมานมนานในหมู่บ้านผู้สูงอายุพิการ แม้ว่าจะไม่มีผู้ใดรู้ว่าคำกล่าวนี้เริ่มขึ้นเมื่อใด แต่มันเป็นข้อที่จริงโดยไม่ต้องสงสัย ในหมู่บ้านผู้สูงอายุพิการ ท่านยายซีจ้องมองดวงอาทิตย์ที่กำลังดิ่งลับเหลี่ยมเขาด้วยใจกระสับกระส่าย เมื่อดวงตะวันตกสิ้นแสง ทันใดนั้น โลกทั้งโลกก็จมอยู่ในความเงียบงัน ไร้ซึ่งสรรพเสียงใดๆ สิ่งเดียวที่อาจเห็นได้คือความมืดอันแผ่สยายกลืนกินภูเขา แม่น้ำและดงป่า กระทั่งมาถึงหมู่บ้านคนพิการ และหุบรวบทั้งหมู่บ้านไว้ในอุ้งเล็บของมัน สี่มุมรอบอาณาเขตหมู่บ้านมีรูปสลักหินโบราณสี่ตน รูปสลักเหล่านั้นเก่าคร่ำครา แม้กระทั่งท่านยายซีก็ไม่รู้ว่าผู้ใดสลักเสลารูปปั้นเหล่านี้ไว้ และตั้งไว้เมื่อใด เมื่อความมืดครอบคลุม รูปสลักทั้งสี่ตั้งเปล่งแสงเรืองหรี่ในห้วงอันธการ เมื่อเห็นรูปสลักส่องแสงเช่นที่เคย ท่านยายซีและผู้ชราคนอื่นๆ ในหมู่บ้านก็ต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก ความมืดมิดภายนอกยิ่งมายิ่งหนาทึบ แต่ด้วยแสงพิทักษ์ของบรรดารูปสลักหิน หมู่บ้านชราพิการก็ยังคงปลอดภัย ทันใดนั้น ใบหูของท่านยายซีก็กระดิก พร้อมกับเปล่งเสียงอุทานด้วยความตระหนก ทุกคนฟังสิ มีเสียงทารกร้องอยู่ข้างนอกนั่น ตาเฒ่าหมาดซึ่งอยู่ข้างๆ ส่ายหน้าแล้วกล่าวต่อไป เจ้าคงหูแววไปเอง เออ มีเสียงทารกร้องจริง ๆ ด้วย เว้นก็แต่เฒ่าหนวก ผู้ชราทั้งหมดก็หันไปมองซึ่งกันและกัน เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงร้องของเด็กทารก แว่วสะท้อนท่ามกลางความมืดมนภายนอกหมู่บ้าน แต่ว่าหมู่บ้านที่ห่างไกลเช่นนี้ จะมีทารกมาปรากฏอยู่ใกล้ ๆ ได้อย่างไรกัน ข้าจะไปดู ท่านยายซีเริ่มเต้นเมื่อนางเขย่งวิ่งไปยังรูปสลักตนหนึ่งในหมู่บ้าน เฒ่ามารีบรุดตามไปด้วยเช่นกัน ยายแก่ซี เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ออกจากหมู่บ้านตอนนี้เท่ากับรนหาที่ตาย สิ่งร้ายในความมืดนั่นกลัวรูปสลักหิน ข้าคงไม่ตายเร็วนัก หากว่าแบกรูปสลักนี้ออกไปด้วย ท่านยายซีก้มโค้งตัวลง หมายจะแบกอุ้มรูปสลักศิลา ทว่าด้วยความหลังค่อมของนางทำให้มิอาจยกรูปสลักหินขึ้นไปบนหลังได้ เฒ่ามาส่ายหน้าอาระอา มา ให้ข้าทำแทน ข้าจะช่วยแบกรูปปั้นให้ ผู้ชราอีกคนเดินกระเพลกมาใกล้แล้วกล่าว เฒ่ามา เจ้าแบกรูปปั้นนั้นไม่ได้หรอก ด้วยแขนด้วนข้างเดียวน่ะ ให้คนแขนครบอย่างข้าทำแทนดีกว่า เฒ่ามาถลึงตาจ้องอีกฝ่าย เจ้ายังจะเดินไหวอีกหรือไอ้เป๋เอ้ย แม้ข้าจะมีแขนเดียว แต่กำลังก็เหลือเฟือเว้ย ว่าแล้วก็กางขาย่อตัวยกรูปสลักอันหนักอึ้งนั้นด้วยมือเพียงข้างเดียว ยายแก่ซี ไปกันได้แล้ว หุบปาก หยุดเรียกข้าว่ายายแก่ ตาเฒ่าเป๋ ตาเฒ่าใบ้ ในเมื่อหมู่บ้านนี้ขาดรูปสลักหินไปหนึ่งตน พวกเจ้าต้องดูแลตัวเองด้วย อย่าให้สิ่งร้ายในความมืดมาสัมผัสได้ ยามที่เฒ่ามาและท่านยายซีย่างเท้าออกจากหมู่บ้านคนพิการ สิ่งลี้ลับน่าพรั่นพรึงลอยล่องแหวกว่ายในความมืดรอบๆตัวพวกเขา หากแต่เมื่อรูปสลักศิลาเปล่งประกายแสงโชนขึ้น พวกมันก็วีดร้องเสียงประหลาดก่อนล่าถอยกลับสู่ความมืด หลังจากที่สอหาตามเสียงทารกร้องมากว่า109เดิน เฒ่ามาและท่านยายซีก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำใหญ่ อันเป็นจุดกำเนิดเสียงทารก แสงจางของรูปสลักมิอาจส่องทางให้เห็นไกลพอ ทั้งคู่จึงต้องอาศัยโสตประสาทในการค้นหาที่มาที่แท้จริงของเสียง ย้อนกลับไปทางต้นน้ำหลายสิบก้าวจึงค้นพบว่าไกลจุดกำเนิดเสียงเต็มที แต่ในขณะเดียวกัน แขนเดียวของเฒ่าหมาก็ล้าแทบสุดกำลัง สายตาคมกล้าของท่านยายซีเสาะพบแสงเรืองเล็กๆส่องประกายอยู่ไกลๆ แสงเรืองริมเดาขนันส่องจากตะกร้าสานอันเกยจิตกับริมฝั่งน้ำที่เดียวกับจุดกำเนิดเสียงทารกร้อง นั่นเด็กจริงๆด้วย ท่านยายซีรุดเข้าไปหมายดึงตะกร้าขึ้นมา และต้องตระหนกเมื่อมิอาจดึงขึ้นมาได้ ภายใต้ตะกร้าคือสองมือขาวซีดที่บวมอืดจากการแช่น้ำ สองมือนั้นพยุงตะกร้าและทารกน้อย เหมือนพยายามดันให้ถึงฝั่ง วางใจเถอะ เด็กปลอดภัยแล้ว ยายเฒ่ากล่าวอย่างอ่อนโยนแก่สตรีที่จมอยู่ใต้น้ำ ราวกับว่าร่างไร้วิญญาณของสตรีนางนั้น สดับรู้คำรับรองของท่านยายสี มือของนางปล่อยจากตะกร้า นางจมหายไปกับความมืด เมื่อกระแสน้ำพัดพาร่างของนางไป ท่านยายสียกตะกร้าขึ้น ภายในตะกร้าคือเด็กทารกที่ห่อหุ้มด้วยผ้าอ้อม จี้หยกส่องแสงวาบวามวางอยู่บนผ้าอ้อมอีกที ประกายแสงของจี้หยกเช่นนี้ ช่างเหมือนกับแสงเรืองของรูปสลักหิน เพียงแต่อ่อนล้าริบหรี่กว่าเท่านั้น จี้หยกนี้เองที่ช่วยปกปักรักษาทารกน้อยในตะกร้า จากสิ่งร้ายอันซุ่มซ่อนอยู่ในความมืด แสงที่โรยราของจี้หยกทำได้เพียงป้องกันภยันตรายแก่ทารกมิอาจช่วยเหลือสตรีนางนั้นได้ เด็กผู้ชายนี่หว่า เมื่อกลับมายังหมู่บ้านคนพิการ คนในหมู่บ้านทั้งหมด ซึ่งล้วนแต่แก่เฒ่า อ่อนแอ ป่วย และพิการ ต่างก็มารวมตัวกัน ท่านยายซีลอกผ้าอ้อมออกเพื่อเพ่งพิศดูทารกให้ถนัดถนี เมื่อนั้น ปากของนางอันแทบไม่เหลือฟันซีดี ก็ฉีกเป็นรอยยิ้มแฉ่ง ในที่สุด หมู่บ้านคนพิการของเราก็มีสมาชิกครบ 32 เฒ่าเป๋ผู้เหลือขี่เพียงข้างเดียวเอ่ยถามอย่างประหลาดใจ เจ้ากะจะเลี้ยงเขาจริง ๆ หรือยายแก่ซี พวกเราดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำข้าว่าส่งเขาไปให้คนอื่นเลี้ยงดีกว่า ท่านยายซีมีน้ำโหขึ้น ข้ายายแก่คนนี้เก็บเด็กมาได้ด้วยกำลังของข้าเอง ทำไมต้องยกไปให้คนอื่น สมาชิกหมู่บ้านทั้งหมดหงอทันที และไม่กล้าขัดคอนางอีกต่อไป
ในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านถูกหามมาบนแคร่ สถานการณ์ของเขานั้นย่ำแย่กว่าผู้ชราอื่นๆด้วยว่า อย่างน้อยผู้ชราเหล่านั้นก็ยังแขนขาเหลืออยู่บ้างทว่าผู้ใหญ่บ้านไร้แขนปราศจากขาโดยสิ้นเชิง แต่ถึงอย่างไรทุกคนในหมู่บ้านก็เคารพเขาเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่ท่านยายซีผู้ดุร้ายก็มิกล้าล่วงเกิน ในเมื่อพวกเราตกลงว่าจะเลี้ยงเขา ตั้งชื่อให้เขาหน่อยดีไหม นางเอ่ยถาม ผู้ใหญ่บ้านกล่าวต่อไป ยายเฒ่าเจ้าเห็นสิ่งอื่นในตะกร้าอีกหรือไม่ ท่านยายซีหันไปรื้อตะกร้าดูจนท่วนทีแล้วสั่นศีรษะ ไม่มีอะไรนอกจากจี้หยกนี้ มีคำว่าฉินสลักอยู่บนจี้ เนื้อหยกทันไร้ราคีและมีพลังอำนาจพิสดาร นี่ต้องไม่ใช่สิ่งสามัญธรรมดาแน่ หรือว่ามาจากตระกูลใหญ่ ตั้งชื่อเขาว่าฉิน หรือให้แซ่ว่าฉินดีล่ะ ผู้ใหญ่บ้านใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก่อนให้คำตอบ ให้เขาแซ่ฉิน นามมู่ เรียกฉินมู่ เมื่อเขาโตขึ้น สอนให้เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนั่น น่าจะพอเลี้ยงชีพเขาได้ ฉินมู่ ท่านยายซีจ้องมองทารกแบเบาะผู้ซึ่งไม่เกรงกลัวนาง แถมยังหัวเราะเอิกอากอย่างไร้กังวล เสียงขลุ่ยแว่วสะท้อนข้ามฝั่งน้ำ โคบานหนุ่มน้อยนั่งอยู่บนหลังวัว เล่นท่วงทำนองพลิ้วไหวจากเหลาขลุ่ย อายุของเด็กเลี้ยงวัวราว 11-12 ปี เขามีเครื่องหน้าที่งามละเอียด และมีริมฝีปากแดงเรื่อและฟันขาวสะอาด คอเสื้อของเขาที่เปิดออกครึ่งหนึ่ง เผยให้เห็นจี้หยกห้อยลงมากลางอก เด็กผู้นี้ย่อมเป็นทารกที่ท่านยายซีเก็บได้จากริมฝั่งน้ำเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ท่านยายซีอุตส่าห์ไปเสาะหาแม่วัวมา เพื่อว่ายามที่ฉินมู่ยังแบเบาะจะได้มีน้ำนมดื่มกิน ทว่าไม่มีใครรู้ว่าท่านยายซีไปได้แม่วัวมาจากไหน แม้ว่าสมาชิกหมู่บ้านชราพิการล้วนแต่ดุร้ายทมิฬ แต่ทุกคนเมตตารักใคร่ฉินมู่เป็นอย่างยิ่ง ท่านยายซีเป็นช่างเย็บผ้า ฉินมู่ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่เรียนรู้วิธีเย็บปักจากท่านยายซี เรียนรู้วิธีแสวงหาและกลั่นสมุนไพรจากนักปรุงยา เรียนวิชาขาจากท่านปู่เป๋ เรียนรู้วิธีฟังตำแหน่งเสียงจากท่านปู่บอด และเรียนรู้วิธีหายใจอย่างถูกต้องจากผู้ใหญ่บ้านแขนขาด้วน เช่นนี้แล้ว วันเวลาของเขาจึงผ่านไปอย่างรวดเร็ว วัวตัวนั้นเป็นแม่นมให้กับเขาตั้งแต่ตอนเป็นทารก คราแรกท่านยายซีกล่าวว่าจะขายนางทิ้งไปเมื่อหมดประโยชน์ แต่ฉินมู่ไม่อยากให้ขาย งานเลี้ยงวัวจึงตกเป็นหน้าที่ของเขา ฉินมู่มักจะพาวัวไปกินหญ้าตามริมฝั่งแม่น้ำ พลางชื่นชมขุนเขาเขียวและเมฆสีขาวอมฟ้า ฉินมู่ ฉินมู่ ช่วยข้าที ทันใดนั้นแม่วัวที่ฉินมู่กำลังขี่อยู่ก็เริ่มต้นส่งเสียงพูดทำให้เขาตระหนกจนกระโดดลงจากหลังของมัน ฉินมู่เห็นน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของแม่วัว นางกล่าวด้วยภาษามนุษย์ ฉินมู่ เจ้าดื่มกินนมของข้ามาแต่เล็ก นับได้ว่าเป็นมารดาคนหนึ่งของเจ้า เจ้าต้องช่วยข้า ฉินมู่กระพริบตาปริบและถามกลับ ข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไรล่ะ วัวตอบว่า ใช้เคียวที่เอวของเจ้ากรีดเข้าไปในหนังของข้า แล้วข้าก็จะสามารถหลุดหนีไปได้ ฉินมู่ลังเล แม่วัวจึงสำทับ หรือเจ้าลืมบุญคุณค่าน้ำนมเสียแล้ว ฉินมู่จึงหยิบเคียวออกมากรีดหนังวัวเป็นแนวยาว กล่าวไปแล้วก็น่าประหลาด ภายใต้หนังวัวนั้นว่างเปล่า ไม่มีโลหิตหลั่งไหล หนำซ้ำภายในก็โล่งกว้างไม่มีทั้งเลือดเนื้อและกระดูก เมื่อหนังวัวถูกกรีดขาดออกจากกันได้ครึ่งหนึ่ง หญิงสาววัย 20-30 ก็โผล่หมุดออกมาจากข้างใน สองขาของนางถูกรัดไว้ในขาวัว เนื้อหนังกับหนังวัวเชื่อมติดกันแนบแน่น แต่ช่วงบนของนางเป็นอิสระจากหนังวัวเรียบร้อยแล้ว ผมเผ้าของนางกระเซกระเซิง นางเรียบฉวยคว้าเคียวในมือฉินมู่ที่กำลังตกใจ แล้วใช้เคียวนั้นตัดหนังวัวที่รัดขานางด้วยตนเอง ภายในไม่กี่กรีด สีหน้าของนางแปลเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งชั่วร้าย นางหวาดเคียวไปจ่อที่คอของฉินมู่ พลางหัวร่อเสียงเย็นเยือก เจ้าเด็กชั่วร้ายอุบาท เพราะเจ้าข้าถึงถูกสาปให้เป็นวัว กว่า 11 ปีนี้ข้าได้แต่เคี้ยวเอื้องกินหญ้าเพื่อผลิตนมให้เจ้ากิน ข้าเพิ่งให้กำเนิดลูกน้อยที่น่าผงสาร นางแม่มดสาเลวนั้นก็มาสาปให้เป็นวัวมาป้อนนมเจ้า และบัดนี้ข้าเป็นอิสระแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้าซะ แล้วค่อยตามไปสังหารคนชั่วช้าในหมู่บ้านนี้ให้หมด ฉินมู่ตะลึงและจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าหญิงนางนี้พูดถึงอะไรกันแน่ ในชั่ววินาทีที่หญิงบ้าจะเฉือนคอฉินมู่ให้ตายตกนั้น นางก็รู้สึกเย็นวูบที่กลางหลัง ครั้นก้มหน้าลงดูก็แล่เห็นปลายมีดทะลุโผล่มาจากอกของนาง มูเอ๋อปู่นักปรุงยาของเจ้าเรียกให้รีบกลับบ้านไปดื่มยา ท่านปู่เป๋จากหมู่บ้านคือเจ้าของรอยยิ้มแช่มชื่นและมือมีดที่เลือดยังไหลหยดหยดติ๋ง ท่านปู่เป๋ ฉินมู่ยืนตัวชาและมองทื่อไปยังหนังวัวและซากร่างของสตรีบนพื้น ไปกลับบ้านกลับบ้าน ปู่เป๋ตอบบาเด็กชายพร้อมหัวเราะในคอ ระหว่างที่ฉินมู่ย่างเท้ากลับหมู่บ้านแบบใจไม่อยู่กับตัว เขาก็เหลียวไปเห็นปู่เป๋โยนซากศพทิ้งลงแม่น้ำ ภาพที่เห็นเขย่าขวัญเขาจนไม่รู้ว่าตัวเองกลับมาถึงหมู่บ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉินมู่ เจ้าเด็กที่น่าตาย ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าอย่าออกไปข้างนอกยามฟ้ามืด เมื่อราตรีมาถึงรูปสลักสี่มุมหมู่บ้านก็เริ่มส่องแสงอีกครั้ง ท่านยายซีคว้าคอฉินมู่ที่เตรียมจะลอบออกไปสำรวจหนังวัวดูอีกครั้ง แล้วลากกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ท่านยาย ทำไมเราถึงออกไปข้างนอกตอนที่ฟ้ามืดได้ล่ะ ฉินมู่เงยหน้าถาม เมื่อท้องฟ้ามืดดำ สิ่งร้ายน่าสยองก็ออกมาว่ายน้ำในความมืด ถ้าเจ้าออกไปข้างนอกก็มีแต่ตายสถานเดียว ท่านยายซีกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่ง รูปสลักในหมู่บ้านปกป้องพวกเราทำให้สิ่งร้ายในความมืดไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้าน งั้นหมู่บ้านอื่นก็มีรูปสลักเช่นนี้เหมือนกันใช่ไหม ท่านยาย ฉินมู่ถามด้วยความพิศวง ท่านยายซีพยักหน้า แต่ถึงอย่างไรนางก็ยังแลออกไปนอกหมู่บ้านด้วยสีหน้ากังวล
ยายซีพึมพำกับตนเอง เท่าเป๋น่าจะกลับมาได้แล้ว ไม่น่าใช้ให้มันออกไปเลย หมอนั่นเหลือขาแค่ข้างเดียว ท่านยาย วันนี้ข้าเจอเรื่องแปลกๆ ฉินมู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะบอกเล่าท่านยายซีเรื่องผู้หญิงที่โผล่มาจากข้างในแม่วัว ท่านยายซีฟังแล้วก็ตอบอย่างไม่ใส่ใจ เจ้าหมายถึงหญิงคนนั้นน่ะหรือ เท่าเป๋บอกข้าแล้ว แถมจัดการเรียบร้อยดี ตอนเจ้า4 ขวบหย่านนมได้ ข้าก็บอกแล้วว่าขายวัวไปซะ แต่เจ้าก็ไม่ยอมเลยให้เจ้าเลี้ยงมันต่อ ทีนี้ดูสิ เป็นอย่างไร เป็นเรื่องจนได้ ข้าก็บอกแล้วว่าถ้าปล่อยให้เจ้ากินนมวัวจนถึง4 ขวบ เจ้าต้องรักใคร่ผูกพันแม่วัวแน่ๆ ฉินมู่อายจนหน้าแดง หย่านนมตอน4 ขวบ ถือว่าช้าไปนิดนึงจริงๆก็เถอะ แต่นั่นใช่ประเด็นไหมท่านยาย ท่านยาย ผู้หญิงคนนั้นโดนท่านปู่เป๋ฆ่าไปแล้ว ฆ่าได้ดี ท่านยายซีกล่าวแย้มยิ้ม นับว่ายังปราณีไปด้วยซ้ำ นางควรจะตายไปตั้งแต่เมื่อ 11 ปีที่แล้ว หากมิใช่เพราะต้องการนมเลี้ยงดูเจ้า นางจะมีชีวิตยืนยาวจนป่านนี้หรือ ฉินมู่ดูงุนงงกับคำพูดดังกล่าว ท่านยายซีปลายตามองฉินมู่แล้วอธิบายเพิ่ม หญิงนางนั้นเป็นภริยาของเจ้าเมืองเขตมังกร เมืองที่ห่างจากที่นี่ไปกว่าพันลี้ ตัวผัวนางนี่เจ้าชู้ตัณหากลับ ส่วนตัวเมียนี่ก็ขี้หึงริษยา เจ้าเมืองเขตมังกรชอบมั่วชู้สู่หญิง พรากลูกสาวคนดีๆเขาไปทั่ว แต่เมื่อใดที่เจ้าเมืองพร่าพรหมจรรย์หญิง ภริยาเจ้าเมืองก็จะส่งคนไปสังหารหญิงสาวเหล่านี้ให้ตายตกอย่างทรมาน ข้าลอบเข้าเมืองเขตมังกรหมายขจัดนางหญิงที่ต่ำช้านี้ แต่บังเอิญไปเห็นว่านางเพิ่งคลอดบุตรและนมกำลังเต่งเต้า เมื่อคิดถึงเจ้าที่กำลังต้องการนมมาเลี้ยงดู ข้าจึงเปลี่ยนร่างนางให้กลายเป็นแม่วัวซะ แล้วลากนางกลับมาเลี้ยงนมเจ้า ไม่คิดเลยว่านางหญิงผู้นี้จะหลุดจากผนึกมาพูดภาษาคนได้ แถมยังเกือบจะทำร้ายเจ้าเข้าเสียด้วย ฉินมู่เบิกตาจ้องอย่างตกตะลึง ถามเสียงอ่อย ท่านยายซี ผู้คนตัวเป็นๆกลายเป็นวัวได้อย่างไร
ท่านยายซีหัวเราะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เผยให้เห็นฟันที่หักเกไปกว่าครึ่งปาก เจ้าอยากเรียนวิธีทำไหมล่ะ ลัทธิของข้า อ้าว เท่าเป๋ กลับมาแล้ว ฉินมู่หันไปมองตาม เห็นชายขาเดียวเดินมาด้วยไม้ค้ำยัน บนหลังมีเหยื่อที่เขาล่ามาได้ เดินกระเพลกกระเพลกจากคลื่นความมืดที่แผ่สยาย ไล่หลังเขาเข้ามาติดๆ ท่านยายซีตะโกนเร่งเร้า เท่าเป๋ที่หน้าตาย รีบมาเร็วเข้า มีอะไรต้องรีบล่ะยายแก ตาเท่าเป๋ก้าวด้วยจังหวะปกติธรรมดาเข้ามาในหมู่บ้าน ความมืดอันเข้มข้นก็กลืนเข้ามาถึงเขตแดน เหยื่อที่เขาแบกมานั้นเป็นเสือร้ายตัวเป็นๆ หางของมันโดนความมืดกวาดกลืน เสือร้ายพลันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ฉินมู่จ้องมองโดยไวเห็นหางเสือขาดหายไปทั้งเส้น เหลือแต่กระดูก ทั้งเนื้อทั้งเหลืองทั้งขนหนัง ล้วนแต่อันตรธานไป ราวกับว่าถูกอะไรกัดทึ้ง สายตาของเขาเลื่อนไปจ้องความมืดที่คลีบคลุมอยู่ภายนอก ความมืดนั้นดำดิบยิ่งกว่าน้ำหมึก ไม่เผยให้เห็นสิ่งใด อะไรอยู่ในความมืดกันแน่นะ เขาได้แต่สงสัยอยู่ในใจ